เข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะจับจองที่สำหรับตั้งของวางของนะครับได้เลยนะครับ พิธีนะครับ บวงสรวงพระพรหมเจ้าที่พ่อทวดช้างนะครับ
เริ่มต้นด้วยสิ่งใหม่ๆด้วย เรียกว่าเป็นเจ้าของนะคะผู้ดูแลเทศบาลเมืองเขารูปช้างแห่งนี้
ทวดเขารูปช้าง พระภูมิเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขณะนี้ครับท่านประธานพิธีนะครับท่านนิพนธ์ บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่า ได้จุดธูปเทียนได้ปักธูปมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนังอุตตังวรังเทวานังปู เทวาทุกองค์ทุกแห่งแหล่งลาเชิญมาทุกสถานคุณค่าน่ากินจบสิ้นทุกประการ จะใต้บาดาลมาช่วยอวยพร อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ Saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā.
Sīlaṃ visodhaye.
Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā. Sabbapaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā.
Bhadantā. Me ca rūpe girisikharataṭe santike yaṃ munivaravacanaṃ ayambhadantā. Dhammassavanaṃ
sammā
gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Viharati satthā devamanussānaṃ bhagavato sāvakasaṅgho, saṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
ครับ ขอขอบคุณ
Sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, vaḍḍhanti āyu satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Devatā sabbadhammānubhāvena sadā.
เกียรติทุกท่านได้เข้าสู่พิธีการที่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้นิมนต์พระคุณผู้บริหารตรงนี้ก่อนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งให้ท่านได้อวยพรเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวว่าเจ้าหน้าที่จะ
เราได้รับเกียรติจากท่านนิพนธ์ บุญญามณีนะคะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ให้เกียรติมาในร่วมของพิธีในวันนี้ แล้วก็จากท่านนายกจักรธร สุริแสง
บริหาร และ สท. สมาชิกสภาทุกท่าน
นะ ทุกรูปนะครับ ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้รับศีลรับพรจากท่านเจ้าคณะ โอกาสอันเป็นวันที่เป็นมงคลคือวันปีใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราได้พร้อมกันมาทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการทำบุญในวันแรกของปี 2566 ในโอกาสที่เป็นวันมงคลเช่นนี้ ผมขอถือโอกาสนี้อวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อะไรสิ่งใดที่ในปี 2565 ผ่านเข้ามาในชีวิตของพี่น้องแล้วพี่น้องไม่พึงปรารถนา ในสิ่งนั้นๆ ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปกับกาลเวลาของปี 2566 65 ขอให้ปี 2566 เป็นปีที่พี่น้องสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ในสิ่งที่รอคอย และเหนืออื่นใดก็ขอให้พี่น้องได้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง เพื่อจะได้ปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่านนะครับ ให้สัมฤทธิ์ผลนะครับ ขอให้พี่น้องมีความโชคดีตลอดปี 2566 ทุกท่านครับ กราบสวัสดีครับ
คงเจอแต่เรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในการเริ่มต้นของ 2566 ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางเจ้าพนักงานทุกท่านนะคะ ได้นำพระภิกษุสงฆ์นะคะ พรมน้ำมนต์ให้กับทุกท่านที่ร่วมกันตักบาตรในวันนี้ ของบิณฑบาตนะคะ ประจำแท่นนะคะ ประจำที่ได้เลยนะคะ ประชา
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะครับเรียนชั้นไหนแล้ว สวัสดีปีใหม่ ไหมครับสวัสดีปีใหม่นะครับ เรียนชั้นไหนแล้ว ชั้นสองชั้นบนเลย สวัสดีเรียนชั้นไหน ชั้นบนเลย สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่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  ดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับไปบ้านแล้วนะสวัสดีปี สวัสดีครับสวัสดี
ครับท่านใส่บาตรทั่วไปแล้วก็เดี๋ยวมาใส่บาตรข้างหน้านะครับรับมาที่ ท่านจะรับกุศลส่งทาน มีชุด ตักบาตรนะครับมาถวาย อาจารย์สงฆ์ข้างหน้าแล้วก็รับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ใส่บาตรทั่วไปแล้วก็เหลือไว้ชุดหนึ่งครับ ต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับ พี่น้องก็ได้โหติ ช่วยย่อมเป็นที่รักเฉพาะให้การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือแผ่นดินไทย นะครับ มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย
พระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรท่าน นิพนธ์ บุญญามณี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่าน จักรธร ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง ท่าน รองนายก ท่าน ผู้บริหาร ท่านสท ท่านผู้มีเกียรติที่ไม่สามารถที่ จะเอ่ยนามได้ ซึ่งแน่นอนที่สุดในโซนของ เทศบาลเมืองเขารูปช้างเนี่ย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกภาคส่วน จะอยู่บริเวณ ก็เรียกว่าหน้าเมือง เมืองรับแขกสถานที่ตรงนี้ แล้วก็สวัสดีกับ ศรัทธาสาธุชน นักบุญทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศ ต้อนรับปีใหม่ที่ดีมาก ทุกคนได้รับ แสงเงินแสงทอง คนที่ได้รับ แสงทองแสงเงินเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ได้รับทั้งสองอย่างก็คือ ตื่นเช้า เราก็จะได้รับ แสงทองโผล่มาก่อน หลังจากนั้นก็ได้รับแสงเงิน ถือว่าเป็น เริ่มต้น ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆนี่ดีทั้งหมด มันก็ดี เราได้รถใหม่มามันก็ดีเราได้โทรศัพท์ใหม่มามันก็ดี เพราะนั้นสิ่งที่ใหม่ๆที่เราบอกว่าสวัสดีปีใหม่ ก็คือของที่ใหม่ เราใช้แล้วเรามาล้างใหม่ มันก็กลายเป็น สิ่งที่สะอาดสิ่งที่ใหม่ต่อไป ปีใหม่ก็คือ เมื่อก่อนปีพุทธศักราช 2565 ก็เป็นปีใหม่ ตอนนี้ก็ กลายเป็นปีเก่าปีใหม่ก็คือปีพุทธศักราช 2566 มาแทนที่ จึงอยากขอฝาก เพื่อเป็นการกระชับต่อเวลา ก็คือสิ่งใดที่ เราทำดีแล้ว ในปีเก่า เราก็ทำต่อไป สิ่งใดที่เราบอกว่าปีเก่านั้นเนี่ยเรายังทำได้น้อย ในคุณงามความดีเราก็พัฒนาเพิ่มขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือ ให้เรามีความ เข้าใจซึ่งกันและกันให้มีความรักซึ่งกันและกันมีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญ 3 ลด 3วิริยะอุตสาหะและก็เมตตากรุณาพัฒนา วันนี้ต้องมี เห็นคนทั้งโลกนี้เนี่ยเป็นคนที่ น่าสงสารน่าจะให้การตักบาตรในวันนี้เนี่ย